มาถักเสื้อลายดอกไม้จากไหมที่เหลือกันที่บ้านนะคะ อันนี้เราใช้ไหมที่เหลือเบอร์ สิบแปด ค่ะ และเข็มเบอร์ หนึ่งจุดสองห้า มิลลิเมตรนะคะ ถักเสื้อขนาดรอบอก สี่สิบ นิ้วค่ะ ถัก F ไปทุกหลักเลยนะคะ ตอนนี้ด้านหน้าของเสื้อเราขึ้นโซ่ไว้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ โซ่ค่ะ เราเริ่มกันด้วยไหมสีครีมนะคะ ถัก F ลงไปทุกหลักเลยค่ะ จนจบแถวนะคะ จบแถวที่หนึ่งเราขึ้นโซ่สามแล้วพลิกกลับนะคะ และถัก F ลงไปทุกหลักเหมือนเดิมค่ะ สำหรับแถวที่สามเราก็ถัก F ลงทุกหลักเหมือนแถวที่สองค่ะ เราตัดไหมเลยนะคะ ถักแบบนี้จนครบหกแถวเลยนะคะ
เรามาทำก้านดอกไม้กันด้วยสีเขียวนี้นะคะ เขียวเหลือบๆ และดอกไม้ด้วยสีฟ้าค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ขึ้นโซ่สี่นะคะ โซ่สี่ และก็ทำตัวถัก F ลงไปในช่องเดิมนะคะ เว้นมา เว้นมาสองช่อง ช่องที่หนึ่ง ช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ใส่ช่องที่สามนะคะ เก็บปลายไหมไปด้วยเลย F และต่อด้วยโซ่สองค่ะ F ลงช่องเดิม หนึ่ง สอง ใส่ช่องที่สาม โซ่สอง F ค่ะ เว้นหนึ่ง เว้นสอง ใส่ช่องที่สาม โซ่สอง ถักแบบนี้จนจบแถวนะคะ
เรามาเริ่มทำดอกไม้กันนะคะ เปลี่ยนไหมเป็นสีฟ้าค่ะ และขึ้นโซ่สาม พันหนึ่งครั้งหรือทำ เอฟ สี่ครั้งนะคะ แต่เรารอรวบพร้อมกันค่ะ เมื่อ F ครบสี่แล้วนะคะ รวบพร้อมกันทีเดียวค่ะ ต่อด้วยโซ่สองนะคะ ถัดมาเราทำ F ห้าครั้งลงในช่องค่ะ ช่องถัดมา ถักคือ F ขึ้นมารวบหนึ่งครั้ง และก็ถัก F จนครบห้าครั้งค่ะ แล้วเรารวบทีเดียวเลยนะคะ แล้วต่อด้วยโซ่สองค่ะ แล้วก็ถัก F ค่ะ F แท็ก F แล้วปลดหนึ่งครั้ง ทำทั้งหมด ห้า F นะคะ เมื่อครบ ห้า F แล้วเราก็รวบพร้อมกันค่ะ แล้วต่อด้วยโซ่สองนะคะ ทำแบบนี้จนครบแถวเลยค่ะ เราก็จะได้ดอกไม้สีฟ้าขึ้นมาแล้วค่ะ ทำจนครบจบแถวแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดไหมได้เลยค่ะ เพื่อที่เราจะได้เปลี่ยนสีไหมเป็นสีพื้นอีกทีนะคะ
สอง เอฟ นะคะ
เรามาต่อที่สีพื้นของเราที่เป็นสีครีมนะคะ เราก็ขึ้นโซ่สามก่อนเลยค่ะ บนยอดของดอกไม้ของเรานะคะ แล้วก็ถัก F ลงไปสองครั้งค่ะ ในช่องถัดไปนะคะ ช่องถัดไป แล้วถัก F ลงไปบนยอดดอกไม้อีกหนึ่งครั้งค่ะ
และต่อด้วย F สองครั้งในช่องถัดไปค่ะ เราจะถักแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ เราก็จะได้ F ตลอดแถวค่ะ อ่า นี่เราถักมาได้หลายสีแล้วนะคะ ฟ้าเหลือง ชมพู อันนี้จะเป็นสีม่วงค่ะ เราก็จะทำดอกเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือทำถัก เอฟ ห้า F ค่ะ เอฟ หนึ่ง ปลดหนึ่งครั้ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้า นะคะ รวบโซ่สอง นะคะ แล้วก็ต่อด้วย ห้า เอฟ เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้นะคะ ชิ้นงานด้านหน้าของเราเสร็จแล้วค่ะ ชิ้นงานอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นหลังจะไม่ก็จะเป็นสองชิ้นนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาต่อกันให้เป็นตัวเสื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะถักให้เป็นอย่างนี้ค่ะ เอามาประกบกันแล้วก็ถักควักธรรมดา ควักธรรมดาให้ต่อกันนะคะ จนถึงจุดที่เราจะทำเป็นแขนค่ะ เริ่มต้นนะคะ จิ้มเข้าไปตรงเนี้ยค่ะ ตรงช่องทั้งสองช่องเลย แล้วเราทำควักธรรมดาค่ะ ควักธรรมดานะคะ ควักธรรมดาออกมาเลยค่ะ ปืด ช่องหนึ่งเราจะควักธรรมดาสองครั้งนะคะ สองครั้งค่ะ ตรงนี้นะคะ ช่องเดียวกัน อันนี้ขอเป็นสองครั้ง ช่องถัดไปค่ะ ช่องถัดไปก็สองครั้งเหมือนกันนะคะ เราเก็บด้ายไปข้างในด้วยเลยก็ได้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย อันนี้นะคะ ตึ๊บ ควักธรรมดาค่ะ ควักธรรมดาลงไปช่องเดิมนะคะ อันนี้ค่ะ ควักธรรมดา สองครั้งแล้วก็ข้ามไปช่องถัดไปนะคะ ควักธรรมดาเช่นกันค่ะ ควักธรรมดา เราจะทำอย่างนี้นะคะ ไปจนถึงจุดที่เราแบ่งเป็นแขนนะคะ ที่เราวัดไว้แล้วว่าเสื้อเราจะยาวเท่าไหร่ แล้วก็แขนเราเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่นะคะ ถึงจุดที่เราจะทำเป็นวงแขนของเราแล้วนะคะ โซ่สามค่ะ โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วเราก็แยกตรงนี้ออกมา ในแต่ละช่อง ในแต่ละแถวเนี่ยเราจะทำ ทำพันหนึ่งครั้งค่ะ คอหนึ่งคอสองครั้งนะคะ คอหนึ่งคอ หนึ่งครั้ง พอหนึ่งคอ สองครั้ง และตรงจุดนี้ค่ะ จุดหลัก จุดเชื่อมต่อแถวค่ะ พันหนึ่งครั้งลงไปนะคะ แล้วก็ในแต่ละแถวเนี่ยเราทำพันหนึ่งครั้ง สองครั้งลงไปค่ะ พันหนึ่งครั้ง สองครั้งนะคะ อันนี้ระหว่างแถวนะคะ ตรงนี้ในช่อง ทำสองครั้ง อันนี้ทำหนึ่งครั้งค่ะ ในช่องนี้ค่ะ ทำไปจนจนครบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาถึงตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อไหล่กันค่ะ ทำพันหนึ่งครั้งลงไปนะคะ ใกล้จะจบปลายแล้ว เดี๋ยวเราจะต่ออีกด้านหนึ่งเข้าด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ใส่ลงไปในดอกสีชมพูอีกสองครั้งนะคะ อันนี้เป็นจุดของด้านหน้าแถวด้านหน้านะคะ อีก อีกชิ้นงานหนึ่งก็คือชิ้นนี้ค่ะ คือเชื่อมกัน เอาช่วงจุดนี้นะคะ เป็นตัวเชื่อมค่ะ อันนี้ก็จะได้ออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปตรงนี้สองหลัก หนึ่ง สอง และตรงนี้ ตรงจุดเชื่อมแถว ใส่ลงไป เป็นพันหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ เป็นไหล่ เป็นไหล่ของเสื้อค่ะ ถ้าใครทำแขนกุดก็เก็บแขนได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครเป็นวงแขนเราก็จะถักวนมาค่ะ วนมาให้เป็นแขนออกมาแบบประมาณนี้นะคะ ถักออกมา ถักแขนออกมา แล้วก็มาเติมลายดอกไม้ให้เหมือนกับลายของตัวเสื้อค่ะ ตามมาดูตรงนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่เราเย็บติดไปแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็มาถัก ถักพันหนึ่งครั้งนะคะ ลงไป และตรงนี้เป็นจุดต่อเชื่อมค่ะ ที่เราเชื่อมไปเมื่อสักครู่นะคะ เราก็จะวนทำแขน ก็คือถักพันหนึ่งครั้งให้รอบๆนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็มาชน แล้วก็มาขึ้นลาย ขึ้นลายคล้ายๆกับตัวเสื้อนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะทำสีครีมเนี่ยขึ้นไปหกแถว ต่อด้วยสีเขียว แล้วเราก็จะทำไล่โทนนะคะ เอาเป็นสีฟ้าเหลือง แล้วก็แดงเป็นแขนนะคะ แต่ถ้าใครชอบแขนกุดก็ไม่ต้องทำแล้วก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะให้เห็นว่าตรงนี้เป็นตัว ตัวเสื้อค่ะ ตัวเสื้อ อันนี้เป็นคอ คอเสื้อนะคะ คอเสื้อ อันนี้แขนด้านนี้เสร็จ เสร็จแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่มาที่แขนข้างที่เราจะทำกันนะคะ เราก็ขึ้นต้นด้วย สีพื้นหรือสีครีมของเราเนี่ยแหละค่ะ โซ่สามนะคะ แล้วก็พันหนึ่งครั้งลงไปหรือ F ลงไปทุกหลักให้ได้ทั้งหมดนะคะ เราจะทำห้าแถวค่ะ ห้าแถวเพื่อที่ว่าจะได้ต่อด้วย ก้านดอกสีเขียวและทำดอกไม้สีฟ้าก่อนค่ะ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ถักเหมือนถักตัวเสื้อเลยค่ะ ยังจำกันได้อยู่ใช่ไหมคะ เวลาที่เราทำตัวเสื้อค่ะ ทำแบบนี้ไปจนได้ความยาวของวงแขนที่เราชอบนะคะ
สำเร็จเป็นตัวเสื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครชอบลองไปทำดูนะคะ